สวยงาม ยามแลงๆ สวยงามยามแลงๆ ต้นสนสัตว์ สนสัตว์ตัวนี้ มีสองต้นสนสัตว์ บริเวณวัดศรีวิไลธรรม บ้านม่วงไข่ เมืองหนองบก แขวงคำม่วน พระกองงามขนาดเลย จบในวันแรม 14 ค่ำเดือน 11